ข่าววันนี้หรือบทความวันนี้นะครับ เอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาจะมาเปิดเผยเทคนิคกำจัดหนี้นะครับ แบบหิมะถล่ม เหมาะกับใครบ้าง และมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร นะเทคนิคการกำจัดหนี้แบบหิมะถล่มนะภาษาอังกฤษเรียกว่า Debt Avalanche ใช่ไหมอ่านผิดหรือเปล่าที่แปลว่าหิมะถล่มอะ Debt Avalanche Method นะครับเหมาะกับใครบ้างและแตกต่างจากการปลดหนี้แบบทฤษฎีลูกบอลหิมะที่เรียกว่า Debt Snowball Method คือสรุปง่ายๆทฤษฎี2หิมะมี2อย่าง นะคือหิมะถล่ม กับลูกบอลหิมะ <laughs> Snowball นะทฤษฎี2อันนี้มันต่างกันยังไงนะ มารู้กันวันนี้ นะบทความเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ ปัญหาหนี้สินเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนปวดหัวนะจนจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะ ไม่รู้จะเคลียร์หนี้ตัวไหนดีนะจะเคลียร์อะไรก่อนโอ้โหมันเยอะไปหมดเห็นแล้ว list แล้วตาลายเพราะว่าผมเองจะบอกหลายๆคนว่าถ้าเราจะเคลียร์หนี้เราต้อง list รายชื่อเจ้าหนี้มาก่อน เจ้าหนี้นี้เป็นหนี้เท่าไหร่ นะต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่ดอกเบี้ยยังไง ลำดับหนี้มาว่าไอ้หนี้เจ้าเนี้ยมันดึงได้ไหมเป็นหนี้อะไรอ่ะถ้าเป็นหนี้เพื่อนอ่ะเพื่อนหนี้เพื่อนเก็บไว้สุดท้ายเลยครับ แต่เราต้องจ่ายเขานะแต่เก็บไว้สุดท้ายหนี้พ่อแม่นี่ยิ่งสุดท้ายท้ายสุดเลย <laughs> นะครับ นะก็เราก็เลยงงว่าจะจ่ายหนี้ตัวไหนก่อนดีวะ นะซึ่งวิธีการจัดการนั้นง่ายๆนะแล้วก็ไม่ยากเริ่มจากนะเขาบอกว่าในบทความบอกว่าเริ่มจากตั้งสติก่อน ผมก็จะมักจะบอกอย่างนี้เหมือนกันตั้งสติก่อนหลายคนไลน์เข้ามาถามผมเป็นหนี้เยอะงี้ทำไงอยู่เฉยๆนะครับตั้งสติ โอ้โหรู้งี้กูไม่ถามมึงหรอกเสียเวลา <laughs> ไลน์มา ผมบอกเชื่อผมดิคุณตั้งสติก่อนผมพูดอะไรไปตอนนี้คุณก็งงคุณก็มึน ตั้งสตินิ่งๆไม่ต้องคิดเรื่องหนี้อยู่เฉยๆออกไปเดินห้างตั้งแต่เช้าจดเย็นน่ะไปเดินห้างซีคอนสแควร์ อะไรก็ได้อิมพีเรียลสำโรงอะไรก็เดินไปเรื่อยๆนะเซียร์รังสิตนะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินการเดินนี่มันจะทำให้คุณ อยู่กับตัวเอง นะเดินแม่งเข้าไปอยู่ในห้างเดินตื่นเช้ามาก็เข้าห้าง นะไปกินฟู้ดคอร์ทตอน 11 โมงแล้วก็เดินไปเดินไปเดินมาอยู่ในห้างนั่งสงบนิ่งสัก วันนึงอ่ะเย็นๆก็ไปกินข้าวในห้างต่อค่อยกลับบ้าน นะทำอย่างนี้สัก 2-3 วันนะคุณจะมีสติ จริงๆอยู่กับตัวเองไม่ต้องเล่นมือถือไม่ต้องอะไรเลยนะอยู่เฉยๆผมพูดนี่คือชีวิตผมนะ <laughs> ผมเป็นอย่างนั้นจริงนะผมแม่งไปเดินเล่นอยู่คนเดียวในห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่ผมจำได้เลยบ้านผมอยู่พัฒนาการแม่งไปเดินถึงตรงนู้นน่ะ เดินแม่งตั้งแต่เช้าจนเย็น จนรู้สึกว่าเฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะ มันไปตกผลึกอยู่ที่นั่นไง นะ ตั้งสติก่อนนะครับเคสแรกกรณีแรกคือตั้งสติก่อนแล้วก็ลงมือทำอะไรคือลงมือแก้หนี้นะครับ สำหรับเทคนิคกำจัดหนี้ที่คุ้นเคยนะที่หลายคนรู้จักกันอยู่แล้วแต่หลายคนก็ไม่รู้จักนั่นเรียกว่าการปลดหนี้แบบลูกบอลหิมะนะครับ ที่เริ่มจากการกำจัดหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อนจนหมด ในขณะหนี้ก้อนอื่นๆก็จ่ายเพียงขั้นต่ำเท่านั้น เมื่อจ่ายหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดหมดแล้วค่อยไปจัดการหนี้ก้อนใหญ่ ที่มันใหญ่กว่าตามลำดับขึ้นไป ซึ่งเป็นวิธีที่พิจารณาเพียงจำนวนยอดหนี้ที่เหลือเท่านั้นจะไม่คำนึงถึงอัตราดอกเบี้ยของหนี้ นะ ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีลูกบอลหิมะ นะครับก็คือ คุณ list มานะครับว่าคุณเป็นหนี้อะไรที่ไหนยังไง นะแล้วคุณไม่ต้องรู้ว่านะครับนะ เขาเรียกว่าไงไม่ต้องรู้ว่า มันดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่สนเช่นคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ยแค่ 16% แต่หนี้สินเชื่อบุคคลเนี่ยแม่ง 28% แต่บัตรเครดิตวงเงินแค่ 30,000 เหลือนิดเดียว นะวงเงินแค่ 30,000 เต็มแค่ 30,000 แต่สินเชื่อบุคคลนี่ล่อไป 200,000 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาก้อนเล็กให้จบก่อนแต่คือก้อนใหญ่ก็จ่ายขั้นต่ำไปของมันแต่มาเน้นก้อนเล็กเช่นคุณมีรายได้เดือนละคุณมีเงินเพื่อจะจ่ายหนี้ประมาณเดือนละ 15,000 สมมุตินะฮะ ไอตัวหนี้แพงไอดอกเบี้ยก้อนหนี้ก้อนใหญ่คุณก็จ่ายแบบตามขั้นต่ำที่มันให้จ่ายแต่ว่าเหลือที่เหลือเท่าไหร่ทุ่มเทตัดไอ้หนี้ก้อนเล็กให้จบก่อน นะสมมุติมีก้อนใหญ่ มีวงเงินทั้งหมด3 วงเงินแล้วกัน 30,000 100,000 กับ 200,000 คุณก็รีบตัด 30,000 ให้จบก่อนไอ้ 100,000 กับ 200,000 คุณก็จ่ายขั้นต่ำไปไอ้ 30,000 คุณก็จ่ายรีบจ่ายเลยอัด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 แต่บางคนบอกเฮ้ยมึงโง่เปล่าดอกเบี้ย 30,000 มึงอะดอกเบี้ยโคตรถูกเลย แต่ไอ้แสนกับ 200,000 ดอกเบี้ยมึงอย่างแพง นะมึงไปจ่ายตรงนั้นก่อน นะ นะแล้วแต่คนนะแต่นี่คือทฤษฎีนี้คือเอาก้อนเล็กให้จบก่อนเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดทฤษฎีก้อนเล็กให้จบก่อนมันดียังไง ทำให้คุณมีกำลังใจ นะเพราะคุณก็จะจ่ายเงิน เท่าเดิมอยู่ดีแหละเพราะคุณจะมีเงินจ่ายหนี้แค่ 15,000 ต่อเดือนอยู่แล้ว คุณก็จัดสรร 15,000 เนี่ยไปเทให้ก้อนเล็กให้มันจบเร็วๆนะ พอจบปุ๊บคราวนี้แหละไอ้ก้อนใหญ่คุณก็เหลือ 15,000 เต็มๆแล้วมาแบ่งกันแค่2ก้อน นะก็ใส่เลยนะทฤษฎีนี้เรียกทฤษฎี snowball นะฮะ Debt snowball method นะครับก็คือปลดหนี้แบบลูกบอลหิมะคือกำจัดหนี้ก้อนเล็กก่อน นะกำจัดหนี้ก้อนเล็กก่อนทฤษฎีนี้ผมจะใช้ นะตอนที่ผมเป็นหนี้ผมแก้หนี้ให้คนใกล้ตัวผม <laughs> น้องผม นะแม่งเป็นหนี้เป็นล้านอ่ะ <clears throat> นะใช้ทฤษฎีนี้นะครับไม่ได้สนใจว่าดอกเบี้ยแพงเพราะว่า ดอกเบี้ยแพงช่างแม่งเหอะเอาก้อนเล็กก่อนรู้สึกสบายใจกว่าเพราะว่าก้อนใหญ่พอถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวแม่งขอ haircut ได้ นะก้อนเล็กมันขอ haircut บางทีมันไม่ให้ไง นะก็เอาก้อนเล็กไปก่อนก้อนใหญ่เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมันนะเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมัน นะค่อยมา haircut นะครับ นี่คือทฤษฎีแรกนะครับ ลูกบอลหิมะ นะครับ นี่อีกทฤษฎีหนึ่งเขาเรียกว่าหิมะถล่มนะ Debt Avalanche Method นะครับหิมะถล่ม เขาว่านะครับ อีกเทคนิคก็คือมีการกำจัดหนี้ที่น่าสนใจอีกวิธีหนึ่งก็คือการกำจัดหนี้แบบหิมะถล่ม เหมาะกับผู้ที่มีหนี้สินหลายก้อนโดยแต่ละก้อนมีอัตราดอกเบี้ยไม่เท่ากัน และต้องการจัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน นะกรณีนี้ก็คือ คุณคิดก่อนเลยว่าไอ้หนี้ก้อนไหนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดหนี้ก้อนไหนดอกเบี้ยแพงที่สุดเอาตรงนั้นก่อน นะแต่บางคนบอกเอ้าแล้วดอกเบี้ยแพงที่สุดมันเท่ากันเลยอะ <laughs> มันเท่ากันเลย 28% เท่ากันแล้วจะเลือกอันไหนก่อนดี ก็เลือกก้อนเล็กก่อนนี่ฮะถ้าดอกเบี้ยเท่ากัน ไปเล่นก้อนเล็กก่อน นะทฤษฎีนี้นะ แล้วก็คุณก็ไล่ปิดดอกเบี้ยแพงให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้าคุณปิดแบบกรณีแบบนี้คืออย่างนี้ วิธีที่คุณจะปิดหนี้แบบหิมะถล่มคือเขาเน้นดอกเบี้ยแพงมากกว่าให้รีบปิดดอกเบี้ยแพงก่อน แต่ทฤษฎีเนี้ยมันจะประหยัดดอกเบี้ยให้คุณได้จริงๆเพราะว่าคุณรีบไปโปะดอกเบี้ยแพงให้เรียบร้อยก่อนคุณจะประหยัดดอกเบี้ยในระยะยาว นะ แต่ถ้าเกิดคุณนะต้องการที่จะ haircut คุณใช้วิธีนี้ไม่ได้ นะถ้าคุณจะ haircut คุณจะใช้วิธีนี้ นะครับถ้าจะ haircut จะใช้วิธีนี้เพราะว่า haircut ไม่สนใจแล้วดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยถูกกูหั่นครึ่งหมดเลย นะหั่นครึ่งแม่งหมดเจรจาหั่นครึ่งอย่างผมอะใช้วิธี haircut คือผมจะจ่ายก้อนเล็กๆๆๆไปก่อน นะแล้วสมมติผมมีเงินอยู่ เอา 30,000แล้วกัน ที่ต้องจ่ายหนี้นะผมก็กันไว้แค่ 15,000 เอาไว้จ่ายซอยๆๆเล่นๆและอีก 15,000 ผมเก็บทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน4เดือนผมก็มีเงิน 60,000 แล้วนะผม 60,000 เนี่ยไปอัดไอ้ก้อนใหญ่สุดท้ายเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นทฤษฎีหิมะถล่มเนี่ยคุณต้องไปเล่น หนี้ที่มีดอกเบี้ยแพงๆให้หมดก่อน นะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะจัดการหนี้ด้วยวิธีเทคนิคไหนก็ตามสิ่งที่จำเป็นต้องคำนึงถึงอยู่เสมอคือคุณต้องหยุดก่อหนี้เพิ่มไม่สร้างหนี้เพิ่มและตรวจสอบหนี้คงค้างทั้งหมด แจกแจงรายการหนี้ยอดคงเหลืออัตราดอกเบี้ยและยอดผ่อนต่อเดือนหากตัดสินใจจัดการหนี้ด้วยเทคนิคแบบหิมะถล่ม ให้เรียงหนี้จากอัตราสูงสุด ไปหาต่ำสุดคืออันไหนแพงรีบจัดการก่อน นะครับที่สำคัญเขาบอกว่าให้พิจารณาจากยอดเงินคงเหลือในแต่ละเดือนที่สามารถนำมาชำระหนี้ได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจำเป็นต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินด้วยนะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ด้วย นะ ก็ ทฤษฎีหิมะถล่มเนี่ย นะอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่า คุณมีหนี้อยู่3ตัวนะดอกเบี้ย 5% ดอกเบี้ย 18% ดอกเบี้ย 8% นะถ้าคุณใช้ทฤษฎีหิมะถล่มคุณก็ต้องรีบเล่นในดอกเบี้ย 18% ให้หมดก่อน นะแล้วคุณค่อยมาเล่นดอกเบี้ย 8% แล้วก็ 5% ตามลำดับ นะก็สำหรับเทคนิคหิมะถล่มเนี่ยนะครับก็พอคุณมี เขาเรียกว่าไงมีประสบความสำเร็จจากการปลดหนี้ก้อนแพงเสร็จแล้วคุณก็จะเหลือเงินเพราะมันไม่ต้องไปจ่ายหนี้ก้อนแพงแล้วไงคุณก็จะเอาเงินตัวนั้นที่ต้องจ่ายทุกเดือนเอาไปเล่นหนี้ที่มันแพงถัดลงมา คล้ายๆกัน กับไอ้ทฤษฎี snowball นะเอาง่ายๆผมไม่ต้องไปพูดแล้วกันคือทฤษฎี2หิมะคือเอาเป็นว่าทฤษฎีแรกคือจ่ายหนี้ก้อนเล็กก่อน ไม่สนใจว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าก้อนเล็กสุดจ่ายอันนั้น พอจ่ายก้อนเล็กสุดเสร็จก็ขยับก้อนขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย เรื่อยๆนะ อีกทฤษฎีหนึ่งคือดอกเบี้ยแพงๆไล่เก็บให้หมด โดยทฤษฎี2ทฤษฎีนี้ถ้าคุณจ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบหนี้เนี่ย ทฤษฎีที่จ่ายดอกเบี้ยแพงก่อน คุณจะประหยัดมากกว่า นะครับคุณจะประหยัดมากกว่า นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่านะไม่คิดว่าจะ จ่ายให้จนจบหนี้หรอกอยากจะ haircut นะผมก็ใช้แนะนำให้ใช้ทฤษฎี ถ้าอยากจะ haircut นะใช้ทฤษฎีก้อนเล็กก่อน นะจ่ายก้อนเล็กก้อนใหญ่เหลือไว้แล้วเดี๋ยวเก็บเงินไปทุบมันทีหลัง มันจะคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับจะคุ้มค่ากว่าเยอะ นะขออนุญาตอ่านแล้วกันเขาบอกว่าขอเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียทฤษฎีหิมะถล่มบอกว่า ตราบใดที่ยังมีวินัยทำตามแผนที่วางไว้เทคนิคการกำจัดหนี้แบบหิมะถล่มก็คือจ่ายดอกเบี้ยแพงก่อน จะช่วยลดระยะเวลาการชำระหนี้ให้สั้นลงเพราะอัตราดอกเบี้ยในการคำนวณเป็นแบบทบต้น ดังนั้นการจัดการหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนจะทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามนะครับเทคนิคนี้อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรหากผู้ชำระหนี้หยุดจ่ายหนี้ในบางงวดหรือขาดแรงบันดาลใจในการปลดหนี้ยิ่งกรณีที่หนี้ก้อนที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง มีจำนวนมากเมื่อเทียบกับก้อนอื่นๆก็จะยิ่งใช้เวลานานในการปลดหนี้ก้อนแรก ถูกต้อง เมื่อเทียบกับเทคนิคการจัดหนี้แบบลูกจากการกำจัดหนี้แบบลูกบอลหิมะ ซึ่งอาจทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นในการกำจัดหนี้ เพราะเทคนิคนี้จะเลือกหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดก่อนผู้ชำระหนี้จะสัมผัสได้ถึงชัยชนะ เล็กๆจึงไม่รู้สึกย่อท้อไปเสียก่อน อย่างที่ผมบอกอะนะคือถ้าคุณกำจัดหนี้ก้อนเล็กก่อนได้แล้วคุณจะสะใจคุณมีอยู่ 7-8 บาท เอาก้อนเล็กก่อนเว้ยอ้าวจบไปหนึ่งจบไปหนึ่งจบรู้สึกดีเว้ยนะครับ <laughs> นะทีนี้เขาบอกว่าเทคนิคกำจัดหนี้แบบหิมะถล่มเหมาะกับใครนะเทคนิคนี้ต้องการจ่ายดอกเบี้ยให้น้อยที่สุดจึงต้องหาวิธีปลดหนี้แบบเร่งรัด และต้องชำระหนี้มากกว่ายอดขั้นต่ำในแต่ละเดือน จึงเหมาะกับผู้ที่มีกระแสเงินสดคงเหลือต่อเดือนเพียงพอกับยอดที่ต้องชำระ และต้องประหยัดทั้งดอกเบี้ยและเวลาและต้องการประหยัดทั้งดอกเบี้ยและเวลา ต้องการกำจัดหนี้ให้หมดได้เร็วที่สุดที่สำคัญต้องมีวินัยทางการเงิน เขาบอกว่า ทางออกเมื่อเงินไม่พอชำระหนี้ต้องทำยังไง ถ้าหากสนใจกำจัดหนี้ด้วยเทคนิคแบบหิมะถล่ม แต่เงินที่เหลือในแต่ละเดือนเพียงพอ แค่จ่ายหนี้ขั้นต่ำ ควรเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองว่ามีโอกาสได้รับเงินก้อนเข้ามาในช่วงเวลาอันใกล้หรือเปล่าเช่น ค่าทำงานล่วงเวลาโบนัสรายได้พิเศษ จากนั้นก็วางแผนเงินก้อนนี้สำหรับชำระหนี้หรือมีสินทรัพย์บางอย่างที่แปลงเป็นเงินได้ก็อาจจะต้องขายบางส่วนมาชำระหนี้ขณะเดียวกันต้องลดรายจ่ายด้วยนะครับ อีกทั้งสามารถใช้หลักการรีไฟแนนซ์หรือทำสัญญากู้ใหม่ด้วยการทำหนี้หลายก้อนมารวมค้างชำระมารวมเป็นก้อนเดียวเอาไร้สาระอีกละ <laughs> มันจะไม่ใครให้กู้วะ <laughs> ไม่อ่านแล้วอันนี้ไม่อ่านแล้ว <laughs> ผ่านผ่านผ่าน อ้าวสุดท้ายเขาบอกว่าสำหรับการกำจัดหนี้ด้วยเทคนิคแบบหิมะถล่มไม่ได้การันตีว่าเป็นที่วิธีที่ดีที่สุดนะ แต่วิธีที่เหมาะสมที่สุดคือวิธีที่สามารถทำได้ในระยะยาวและปลดหนี้ได้ที่สำคัญถึงแม้จะปลดหนี้ได้แต่หากไม่แก้ไขที่ต้นเหตุคือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่สนใจการวางแผนการเงินอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก <laughs> เขาพลาดไปแล้วไม่ต้องไปสอนเขา โดยสรุปก็คืออย่างนี้นะครับทฤษฎีมี2ทฤษฎี ทฤษฎีแรกคือ snowball นะจ่ายก้อนเล็กให้เรียบร้อยก่อน นะดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยถูกช่างมันไม่สนใจ จ่ายก้อนเล็กที่สุดให้หมดก่อน ทฤษฎีหิมะถล่มนะฮะ ก็คือจ่ายอันดอกเบี้ยแพง ให้หมดก่อน นะ จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่รู้ดอกเบี้ยแพงเอาไว้ก่อนรีบจ่ายดอกเบี้ยแพงให้เรียบร้อย นะก็2ทฤษฎีฝากกันไว้ตามนี้